ผมว่าปีกว่าไปแล้วเนี่ยบ่แม่น
เนี่ย พอพี่น้องก็เบิ่งอีหลาน้อยของห้อยแมวครับเลยมาหนึ่งตัว
อืม
ห้อยแมวว่าอายุที่ประมาณแต่ก็แปดเดือนมาติ
เอ้ยแม่นผมถามพญตุดว่าอันประมาณแปดถึงเก้าเดือนอย่างว่าตัวนี้
ลาตัวนะ
แม่นผมมีสวนเขาให้บอกว่าจะเข้าสวนให้มันอ่อนอยู่ท่าน
อ๋อมันที่เป็นงัวอย่างครับนะ
ผมที่
เป็นเป็น
แม่เขาที่เป็นงัวไทยกลางครับพี่
ไทยกลาง
เนาะเนี่ยบือก็มีอยู่แต่บ่แม่นไทยกี้บ่แม่นไทยแท้นะเป็นไทยกลาง
โอ
แม่น้ไทยกลางก็ก็ผสมพ่อบ้านบ้าน
ผสมพ่อบ้าน
แม่นครับ
แต่ว่าก็สมส่วนแล้วเนาะ <laughs> ถึงก็สมส่วนแล้ว
เจ็ดก็จะทำนี่ก็เอาละเนาะ ทำนี่กินยาดีอยู่ตรงแม่
เออ
เครื่องดำหูบด
เขาเอิ้นแล้วว่าปากแล้วเนี่ยเอิ้นปากอย่างก็ครับ
จักผมก็บ่เห็นนะครับผมก็เคยเห็นเป็นเพียง
ปากปากเราที่นิดน้อยเนาะ
แต่บ่มีผล บ่บ่บ่ตรงกันมันเป็นจังซั่นฝากบ่เสมอน้อยนึงบ่เสมอนิดนึง
เออหมายความว่าปากล่างแต่ว่ามันบ่ได้เกยกันเด้ครับให้พี่น้องเบิ่ง
นี่ บ่บ่เป็นหยังครับ
เออ เขาเอิ้นปากกันแล้วก็ภาษานี่เพิ่นเอิ้นปากฉลาม
จักครับ แม่งเขาก็วางซั่นแหละครับผมก็บ่เคยเห็นแต่บ่มีผลกับการกินยาหรอกครับบ่เป็นหยัง
กินได้ปกตินะครับเพียงแต่ว่าปากน้อยได้ครับพี่น้องเบิ่งน้ำนะ
แม่นปกติ แม่นแต่มันบ่ได้ส่วนกันซื่อ
ที่นี่ห้อยแมววางในไทยอีลาตัวน่ะ
เอาห้องไว้ให้ต่อนะสี่ที่ที่สิบเก้าร้อยครับสี่พันเก้า
โอ้เนี่ย
ครับ
รวมทรงนะครับเด้อเนี่ยราคาเนี่ยคันว่าไก่เราส่งให้พร้อม
ครับลมทรงคันบ่ไก่กระทงได้อยู่ครับ ก็ต่อได้อยู่ตัวหลายเติบพุ่นละ
บ่ได้มีตำหนิหรอกเนาะ
<laughs> ผมมีแล้วครับ
ราคา
มีตำหนิแต่ปากเรานั่นแหละนั่นจริงอย่างเงียบๆนี่
ราคาเปิดหรอกครับ ก็บ่ได้แหลมหลายดอกครับเนาะ
อ๋อครับ
บ่ได้แหลมหลายดอก
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ก็ปกติแล้วปากน้อยซื้อมาห้อยแมวขอเบอร์ครับ
แม่น ครับผมศูนย์เก้าแปดสามสี่หกศูนย์สองแปดเจ็ดครับ
ห้อยแมวบ้านเมืองน้อยเลยครับเด้อ
ครับครับห้องไว้หู้บ่ยาก
ค่อยค่อยโทรมาต่อเราครับ
เนี่ยมักมือผมอาบน้ำให้ตั้งมื้อนั้นมันหก
โอ้พี่ที่มี
มื้อนั้นมีที่ขี้ดินเต็มเมาผมอาบน้ำผมเช็ดตัวให้ทั้งเรื่องสะอาด
พี่ที่มีแห้งอยู่เนาะได้อาบน้ำเท่าไหร่เนาะที่จังคนเนี่ยเนาะ
แม่น แม่นเนี่ยครับ ผมเลยว่าเออห้องไว้หลาย ที่สิบเก้าที่สิบเก้าร้อยห้องไว้หลาย ห้องไว้หลายห้องแบบว่าอยากขาย <laughs> มันหู้ดีนะห้องแบบว่าอยากขายแต่บางแต่แต่คนมีคนซื้อแบบนี้แต่ที่ขายอยู่โอ้ห้องไว้จริงๆ ท่านห้องหน่อยก็ที่นี่ถูกพวดเลย
เป็นลูกเพิ่นออก
ห้อยแบนเราได้มาสองตัวมั้งเนี่ยครับ ได้มาสองตัวเป็นหลาใหญ่ตัวนึงแล้วก็ไอ้หนุ่มตัวนึง ห้อยเขียนว่าหลาตัวนี้เราพันจะตัวเราพันลูกครับ
นี่ตัวเดียวแล้วครับ
ในท้องมีตัวที่สอง ห้อยแบนผสมได้เดือนแล้วครับ
ได้สามเดือนแล้วครับ
อ๋อสามเดือน ร้อยสามสิบขึ้นที่ดอกครับความสูงเราอะ สองตัวนี้เราเปิดรายละเก้าสิบห้า
ครับ
เก้าพันห้าร้อย ผมขอเบอร์ไว้ก่อนได้ไหม
ศูนย์เก้าหกแปดเก้าสองศูนย์แปดสี่เก้าครับ
รับประกันตำหนิเนาะห้อยแบนเนาะ
รับประกันครับ
เราได้อีหลาตัวนี้กับไอ้หนุ่มนะครับหนุ่มตัวนึง นี่
หยุด
ไอ้หนุ่มตัวนี้ก็เก้าสิบห้า
ถามหมายที่อายุผมอ่ะ
ไว้เขียนเบิ่งหนังไงทีนี้เราเป็นหัวของพ่อโต้งบ้านกกบก คิดว่าเขาที่พาลูกอีโตแล้วนะครับ
สองสามขาโตตีออกนี่แหละสามขาทองตามสายตาผมนะ
โอ้ ตอนนี้เพิ่นว่าท้องว่าติครับนะ
เป็นมาทอง
เป็นงัวเลี้ยงเนาะ
เป็นงัวเลี้ยง
เราว่าไปสองสามได้แล้วครับนะ
แม่นเคยถามเรา
สองสาม สองสามก็ดีแล้วครับเปิดแล้วเนาะ
ราคาเปิดแต่บ่มีคนให้
<laughs> ก็ติดต่อ
ตั้งหัวหลักสองสามตั้งหัวหลักสองสาม
แต่ว่าพูดถึงสีคือเอิ้นเสียงครับให้เขียน
เขาเอิ้นสีหมอกบอกว่าคันภาษาผมเอิ้นหัวหมอก
มันมันที่เป็นเท้าอ่อนกับเท้าเข้มเป็นสองเฉดเนาะ
ครับเป็นเอิ้นหัวหมอกนั่นแหละคันภาษาผมเอิ้น
หมอหมอกภาษาบ้านเฮาว่าแต่
ครับ
เออเอาเบิ่งเบิ่งท่าทางเบิ่งหน้าตาดูเบิ่งดูว่าเป็นตานิสัยดีบ่
ยังว่า
มาเบิ่งดู
ไม่พอได้อยู่
แต่ว่าตาเราก็เคยเป็นตานิ่งๆเลยเนาะ
อืมบ่เป็นหยังดอกแต่ตามันตามันเป็นมิตรกับคนอยู่
ตาบ่ได้ตา ตาเป็นมิตรเราว่าแหละครับนะ มีแต่ฮู้อยู่เนาะ
มูตาคันมูตาสวดหมอก็มันก็ของ นั่นก็เต็มทีเนี่ยนั่นน่ะหลุดมือเป็นบ่ได้แล้วนะ
เอ อย่างไปใกล้แบบหันใจแหงใส่เฮาว่าแต่
คันหลุดมือน่ะมัน เจ็บเลย
เอาเครื่องดำพวกนั้นให้เขียน
ครับแม่นอยู่
เครื่องดำอย่างดีได้ขอเบอร์แล้ว
มือออก มือที่สอง
บ่ต้องเอาเบอร์มานะครับ
ศูนย์เก้าศูนย์ สองเก้าห้าแปดสองสามเจ็ด
เขาเพื่อน
เอาพี่น้องมาเบิ่งไอ้หนุ่มรูปหล่อของพ่อเหล่ได้ครับนะ แล้วเป็นลูกซ้ายท้องแท้ ร้อยสี่สิบขึ้นอยู่ดอกครับนะ แล้วว่าสิบห้าได้ครับนะ
เมื่อวานนี้ผมนั่นแล้ว เมื่อวานนี้ผมเขาแทบผมบุบแล้ว จับเนี่ยเขาเนี่ยเขาไม่เคยไม่ไหวแขนเดียวเลย ว่าว่ามันตีคนเท่ จะจับเนี่ยได้แทก อ๋อ
มันเพียนอันเตมันก็เตด้วยเหตุจำเป็นดอกกันเขา
หางก็ดีแล้วอยู่ครับ
แม่น
อะไรนึงก็บ่เตได้ล่ะ
ส่วนอีหลาน้อยนี่ไอ้เครื่องพา
พูดพูดได้พอ
อย่างนั้น
เอาพี่น้องมาเบิ่งไอ้หนุ่มรูปหล่อของพ่อเหล่ได้ครับนะ แล้วเป็นลูกซ้ายท้องแท้ ร้อยสี่สิบขึ้นอยู่ดอกครับนะ แล้วว่าสิบห้าได้ครับนะ
ไม่ดีแล้วเมื่อวานนี้ผมนั่นแล้ว เมื่อวานนี้ผมเขาแทบผมบุบแล้ว จับเนี่ยเขาเนี่ยเขาไม่เคยไม่ไหวแขนเดียวเลย ว่าว่ามันตีคนเท่ จะจับเนี่ยได้แทก อ๋อ
มันเพียนอันเตมันก็เตด้วยเหตุจำเป็นดอกกันเขา
หางก็ดีแล้วอยู่ครับ
แม่น
อะไรนึงก็บ่เตได้ล่ะ
ส่วนอีหลาน้อยนี่ไอ้เครื่องพา
พูดพูดได้พอ
อย่างนั้น
ตรงไหนผมเปลี่ยน
บักหลานี่ประมาณปีกว่าๆปีหน่อยๆได้ครับนะ
อายุใกล้เคียงกันน่ะอีทอกับบักแดงอ่ะ
เนี่ยก็
เออ
ดูสิ เนี่ยสายหูบุ๊บแม่
มันหลายแล้ว ศูนย์แปดหกสองสี่เจ็ดศูนย์ห้าสองห้า
พ่อแหล่บักแดงว่าเท่าไหร่ก็พ่อ
หมื่นห้า
แล้วหนังขาวเด้
หมื่นอีขาวหมื่นสอง
เป็นลูกซ้ายผู้ใดนะหนังแดงบักแดงนะครับ
ลูกท้องแท้
อ๋อ
เสื้อนะอีขาว
คราวนี้ไหวครับมันนั่นไหวครับว่าไม่ผมไม่จับเลยผมผมต้องจับได้เลยให้ได้ เรียกต่ำใส่ นี่ไว้เลยต่ำใส่ เทียบ ไว้เลยเข่าจับเลยมึงดิ้นแห้งนี่แห้งดิ้นแห้งแงะเออ เออ แห้งดิ้นแห้งแงะแห้งบังคับ
เจ้าของเอง
เป็นจังไดครับหนังข่าว หนังข่าวแล้วว่าสิบสองนะ
นักข่าวก็ค่อยได้ได้เพราะ
พ่อเอาไปดอมไปอยู่บ่ครับ
เอาซ้ำดีซ้ำนั่น
แต่ว่าอายุสองตัวนี้สูสีกันเนาะแม่นบ่ครับเบิ่งดู
ค่ายค่ายกัน
เนาะสูสีกันครับ เพื่อพี่น้องอย่าได้หัวขาวด้วยครับนะ อีกไม่กี่เดือนก็ที่มีอากาศติดสัตว์แล้วมั้งเนาะแม่นบ่ครับ
กันดีครับอยู่
ใกล้แล้วอีหลานนี่แต่ว่าเนื้อหนังก็ดีของเราเด้อเนาะ
นี่หลังดี
เนื้อหนังดีอยู่ครับเนี่ยร้อย
หน้าตาบ่เสียกันเลย
ร้อยสามสิบขึ้นอยู่ดอกครับ
สูงอ่ะ
ครับได้อยู่ความสูงแล้ววะผู้หางก็ดีเด้อครับนะตามที่เบิ่งนะเครื่องพา
แต่ก็ก็หูยาวนี่คิดกัน
ครับ พาพี่น้องกับเบิ่งงัวเลี้ยงของพ่อสมานเราได้มาสามสาว พ่อห้อยลองวิเคราะห์เบิ่งดูแสดงว่าเจ้าของหัวคอกนี่เพิ่นเบิ่งดีเด้อนะบ่
เลี้ยงดีบ่ปล่อยงวดดีบ่ปล่อยเลี้ยง
เออ เนื้อหนังก็เสมอกันไม่ทั้งสามตัว
เลี้ยงงัวน่ะ
เป็นตาเลี้ยงอยู่เนาะ
เป็นอะไรกันอยู่
ฮะ เอามีหัวโล้นอยู่ตัวนึงตัวกลาง
สองตัวดีกว่า
หัว โล้นตัวเดียวคุณพ่อแต่ว่าโคหน่อยๆไอ้เฉลี่ยอายุประมาณเท่าใดคิดว่าเนี่ยแต่ละตัวนะ ปีน้อยๆแล้วบ่ครับ
ประมาณปีกว่าแล้ว
ปีกว่าแล้วเนาะ
ก็เป็นคนก็
หน้าหน้าเลี้ยงทั้งสามตัวแม่นบ่ครับ อีหลานนี่เขาโคน้อยนึงเนาะ
จะมี
เนื้อหนังสูสีกันบ่ เครื่องดำทั้งสามนะลาตัวนี้เป็นไดสี
ดังตัวนี้ดีกว่า
อีหลาตัวเนี้ยเนาะ อืม ลำลังไปได้พ่อ เออ พาพี่น้องเบิ่งน้ำเลยครับพอดีสอบถาม ผู้เพิ่นมืออาชีพในการซื้องัว
คนก่อยมักตัวนี้ละ
อ๋อครับแม่นเจ้าเอาไปเลี้ยงกันตัวนี้ละว่าที่ก่อนน่ะ หน้าตาเขาเด้เบิ่งดูครับ เป็นตาหู้บ่อีหล่าน่ะ เบิ่งหน้าตาเขาเบิ่งสายตาเขาติครับ อ๋อ เป็นตาหู้บ่ติ
เชียงอยู่
ส่วนเขาเรียบร้อยเลยครับนะ มันดันกันมาแล้วมานอกในอีหลาน
ใหญ่อยู่
สดเต็มสาวเต็มหัวนี่บ่ธรรมดานะครับเนาะ พ่อสมานยกสามนี่ว่าเท่าไหร่นะยกสามเลยครับเมื่อไหร่ ยกสามนี่ว่าเท่าไหร่ครับ
เดียวสามหมื่นเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ด
เมียน
ร้อยสามสิบปี
เอาเบอร์มาเนี่ยคุณพ่อ สามสิบเจ็ดกระตัวเท่าไหร่ตัวสักสิบ
ตัวละ
ได้ได้แม่ขายรถ
เออกันทั้งทั้งสาม
สิบเท่าไหร่สิบสิบสอง
ผมว่าเขาขายคุยได้หรือเขาขายขาย
เดี๋ยวสิบสองมาเดี๋ยวสิบสองห้าร้อยละ
สิบสองนิดๆเออสิบสองนิดๆครับ
มาเดี๋ยวสิบสองห้าร้อยแล้วคนต่อ
ถ้าแยกก็สิบสองห้าร้อยแต่ถ้ายก สามสิบเจ็ดเลยครับสามตัวนะ พอดีคุณพ่อเรา
เขาให้ไปส่งเขาให้ไปส่งไก่คน
ว่าเป็นตาเลี้ยงอยู่
เขาให้ไปส่งไก่คน
ศูนย์เก้าเจ็ดสองสามแปดเก้าสองห้า
เนี่ยบ้านมันอยู่เนี่ยเนี่ยห้อยทั้งเนี่ย
เลี้ยง
สองเบอร์พ่อสมาน
พวกที่เอาเขาโทรมา
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์เก้าหกเจ็ดห้าเจ็ดสามสี่สามห้าสามตัวนี้สามสิบเจ็ดได้ครับ เบิ้งภาพรวมแล้วสามตัวนี้นิสัยดีอยู่เลยครับนะ เป็นตาเอาไปเลี้ยงเยอะครับว่าสามตัวนะ พอพี่น้องกับเบิ้งหัว ของนายฮ้อยอีกเจ้าหนึ่งนะครับเราได้มาเมื่อนี้สามตัวใหญ่ๆเบิ้งแล้วสามตัวนี้ เบิ้งแล้วไหนที่เป็นงัวที่ ผสมบ่ติดติครับแม่นบ่เบิ้งแล้ว
ครับครับจำผมไปไปส่งนั่นแหละ
ให้พี่น้องเบิ้งน้ำได้ไงอันนี้ลองวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ สังเกตเบิ้งหม้องใดครับอ่ะอธิบายให้ฟังเนี่ย ว่า
สังเกตก็อายุมันนี่แหละอายุว่ามันเคยทับเคยผ่านมาบ่นี่
ครับ อืมแล้วก็เบิ้ง
อืม
นมแต่
เบิ่งนม
นมเพราะว่านมคือกันบ่ผ่านลูกมันเนาะ
นมนมเออนมสาวอยู่ก็จะ
เป็นนมสาวครับ
ที่เคยทับมาบ่ติด
เออ เพราะว่ามันก็เป็นไปได้เนาะครับเนาะ อันนี้ก็ที่ตีเป็นราคาเนื้ออย่างเดียว
ครับ ห้อย
ถึงสามตัวแล้วเบิ่งแล้วครับนะ
ห้อยอ่อนมันสัตว์เนี่ยเดียวเอาก็ตัวเจ้าของ
อันนี้ประมาณตัวละหมื่นกว่าบาทบัดนี้พ่อ เนี่ยนะตัวใหญ่นะโอ้โหหัวตัวบักใหญ่เนาะ
เท่านั้นแหละ คือเสียงนั้น
โอ้
ถามมันเป็นทำเสียผม
ตัวละหมื่นกว่าบาทท่านครับนะ